สวัสดีครับทุกท่าน ช่อง YouTube อาจารย์กระดิ่งทอง ขอต้อนรับทุกท่าน เพื่อเป็นการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ห้าเรื่องผวา รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หนึ่ง จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงิน ทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด จนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม สอง ยานพาหนะสี่ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี สาม จะได้รับสิ่งใหม่ๆ จากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือนหกถึงเดือนเจ็ด โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่ไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด สี่ ในช่วงปีใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ ที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง ห้า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ คำทำนาย ระวังเขื่อนแตก ต่างดาวบุก หมอปลายพรายกระซิบ ผ่าดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนัก ระวังเขื่อนแตก หมอปลายพรายกระซิบ ผ่าดวงผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโดบาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆ ต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้งคำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตก ด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ ฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดก็คือจังหวัดกอไก่ ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมีมากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจน พิสูจน์เลยว่า เท่าที่ศึกษามาได้มีกี่สายพันธุ์ ปีนี้จะรู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ครั้งนี้เขามาเตือนในเรื่องของภัยพิบัติ ดินปะทุไฟปะทุ เราจะเห็นพวกเขามากในช่วงเดือนเมษายน เพราะอากาศร้อน พื้นที่แห้ง ที่กว้าง ที่โล่ง เพราะมันจอดง่าย ลงง่าย สำรวจง่าย และไม่มีใครเห็น สุดสะพรึง เปิดคำทำนายนอสตราดามุส สองพันยี่สิบสาม ปีมหาวิกฤต เกิดสงครามใหญ่ เศรษฐกิจย่อยยับ นอสตราดามุส หมอดูชื่อดังตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ สิบหก ทำนายเอาไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า Let's for Fate ที่พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ โลกยังจะต้องเจอกับสงครามครั้งใหญ่ ภาวะเศรษฐกิจที่ย่อยยับ และสภาพอากาศที่จะสร้างความโกลาหลไปทั่วโลก ในคำทำนายของนอสตราดามุส ระบุสั้นๆถึงสงครามที่เกิดขึ้น ระบุว่าสงครามใหญ่เจ็ดเดือน ผู้คนจะล้มตายด้วยมือปีศาจ คำทำนายของนอสตราดามุสยังกล่าวตรงกับช่วงที่โลกกำลังครุกรุ่นไปด้วยสงครามยูเครน ซึ่งทำให้เกิดการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียและตะวันตกมากขึ้น รวมไปถึงความตรึงเครียดระหว่างจีนและไต้หวัน และอินเดียและปากีสถาน ซึ่งความขัดแย้งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ทั้งสิ้น ในส่วนของเศรษฐกิจนั้น นอสตราดามุสระบุว่า รวงข้าวสาลีจะสูงเสียดฟ้า คนจะหันมากินคนด้วยกัน ซึ่งหมายความว่าระบบอาหารจะล่มสลาย จนทำให้มนุษย์ต้องหันมากินกันเอง ซึ่งอาจจะเป็นความหมายสื่อถึงภาวะขาดแคลนอาหารที่กำลังเกิดขึ้นในโลก อันเนื่องมาจากสงครามในยูเครนที่เป็นแหล่งผลิตข้าวสาลีและอาหารอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งภาวะสงครามดังกล่าวยังทำให้ราคาอาหารและพลังงานแพงขึ้นทั่วโลก จนทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้น ส่วนสภาพอากาศนอสตราดามุสทำนายว่าจะไม่เห็นสายรุ้งเป็นเวลา สี่สิบ ปี และเป็นเวลาอีก สี่สิบ ปีจะเห็นทุกวัน แผ่นดินที่แห้งแล้งจะแห้งผากมากขึ้น และจะเกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อเห็นมัน ในช่วงปีที่ผ่านมาหลายพื้นที่ของโลกต้องเผชิญหน้ากับสภาพอากาศสุดแปรปรวน หลายพื้นที่เกิดฝนตก น้ำท่วมอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งในยุโรป เอเชีย และอเมริกา ซึ่งหากคำทำนายของนอสตราดามุสเป็นจริง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โลกก็จะต้องเจอกับสภาพอากาศแปรปรวนอย่างต่อเนื่องต่อไป วันชัยทำนายเศรษฐา นายกคนใหม่มาแล้ว ราหูทับดวงเมืองกำลังย้ายออก บารมีแห่งดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนอริ จากศัตรูจะกลายเป็นมิตร ทุกอย่างเรียบร้อยลงตัว นายวันชัยสอนสิริโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทนายวันชัยสอนสิริ เรื่องเศรษฐามาราหูไป โดยระบุว่า เศรษฐานายกคนใหม่มาแล้ว จะด้วยอิทธิพลของราหูที่ทับดวงเมืองอยู่ และกำลังจะย้ายออกในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้อาจจะมีอะไรขลุกขลักยึกยักอยู่บ้าง แต่ก็จะเรียบร้อยลงตัวอีกไม่นานนัก ทนอีกนิด รออีกหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง ด้วยบารมีแห่งดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนอริ จากศัตรูจะกลายเป็นมิตร ร่วมจิตร่วมใจไปด้วยกัน ประเทศมีนายกคนใหม่ รัฐบาลใหม่ และฝ่ายค้านใหม่ ความศิวิไลย์แห่งประเทศจะบังเกิด ที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็น ที่ไม่เคยเป็นจะได้เป็น ที่ไม่เคยมีจะได้มี ความสามัคคี ความปรองดองจะเกิดขึ้น ความขัดแย้งจะไม่มีอีกต่อไป ไพร่ฟ้าหน้าใส คนไทยเป็นสุข นายกเศรษฐามาราหูไป สิบเจ็ด ตุลา เป็นปฐมบทแห่งรัฐบาลใหม่ ที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ทั้งชีวิตจิตใจ เศรษฐกิจ สังคมและการเมือง จะเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆ มหัศจรรย์พันลึกบรรจงลงตัวพอดี ด้วยเหตุนี้วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชัน จึงจะสวดนพเคราะห์เจริญพุทธมนต์เป็นมิ่งขวัญแห่งมงคลชัยกับคนไทยทั้งประเทศ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา ทำนายแม่นเป๊ะ หมอปลายเผยดวงนายกคนใหม่ เป็นคนนอก อายุประมาณนี้ สิ้นสุดการรอคอย นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นายเศรษฐาทวีสิน ได้รับเสียงโหวตไว้วางใจ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง หลังมีการโหวตนายกรอบสาม ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา หมอปลายพรายกระซิบ เผยดวงนายกคนใหม่ เป็นนายกคนนอก ไว้ก่อนหน้านี้ในรายการไทยรัฐทอล์ก โดยหมอปลายได้รับนิมิตจากท่านยมว่า คนที่นั่งตำแหน่งนายก คงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้ เช่นพลเอกประวิตร หนูมองว่าท่านจะถอย แต่จะคุมหลายๆอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆ อยู่เบื้องหลังดีกว่า ซึ่งพิธีกรถามว่า ท่านยมได้วาดภาพนายกคนต่อไปไว้แบบไหน หมอปลายตอบว่า อายุ หกสิบ ปลาย หรือ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ และไม่ใช่สส คำถามถัดมา ไม่ใช่สสก็ตกใจนะ เพราะรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้คนนอกมา หมอปลายตอบว่าเป็นรัฐมนตรีด้วยนะ มันจะมีรัฐประหารหรือเปล่า หมอปลายยิ้มแล้วก็ตอบว่าก็กลัวเหมือนกันค่ะ ท่านยมพูดแต่สิ่งที่น่ากลัว